กราบสวัสดีท่านผู้ชมสุดที่ love สุดที่รักนะคะท่านผู้ชมจ้ากราบสวัสดีท่านผู้ชมสุดที่ love สุดที่รักด้วยนะคะท่านผู้ชมจ้า เจอกันกับดิฉันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมจ้ากับช่อง ไอ้กบสล็อตนั่นเองจ้า เจอกันทุกๆวันเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของทุกวันนะจ๊ะกันแน่จ้า วันนี้นะคะไอ้กบมาเล่นเกม เส้นทางมาจองสองก็คือมาจองสองนั่นเองนะคะท่านผู้ชมจ้าเออ นะจ๊ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมจ้า วันนี้นะคะ ไอ้กบกลับมาเล่นมาจองสองอีกแล้วจ้าเพราะรู้สึกคิดถึงเกมนี้สุดๆไปเลยจ้าท่านผู้ชมจ้า คิดถึงกันหรือเปล่านะคะคุณแม่จ้ามามาเริ่มกันเลยนะวันนี้มี bet อยู่ที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทสามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทมาลุ้นกันสิว่าสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทจะแตะเท่าไหร่ปะ bet สิบบาท auto สักห้าสิบ auto ไปเลยจ้ะมาลุ้นกันเลยนะคะคุณแม่จ๋ามาเริ่มกันเลยนะคะท่านผู้ชมจ้ะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมจ้ะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบสล็อตด้วยนะคะท่านผู้ชมจ้ะฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้กบสล็อตคนนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมจ้ะ มาจะฟรีเกมหรือเปล่าแค่ตัวเดียวเท่านั้นมาจริงๆเลยคุณแม่จ้ะชอบ ชอบมาจองเวสองก็คือ ก็คือหนึ่งเลยคือ มันแบบฟรีเกมแค่สามตัวเท่านั้นแล้วมีสิทธิ์ที่จะฟรีเกมบ่อยมากทุกคนน่าจะรู้ แล้วมันก็ฮิตเป็นเกมฮิตตลอดกาล มีสามเกมที่ฮิตตลอดกาลคือมาจองเวสองแล้วก็สาวทำสาวทำแล้วก็แมวนำโชคเนกกี้ในโกนี่สาม สามเกมนี้ก็คือแบบ ฮิตฮอตฮิตตลอดกาลจริงๆนะท่านผู้ชมจ้ะ ก็ยังฮอตเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมจ้ะ ฉันก็เลยขับมาเล่นให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะท่านผู้ชมจ้ะ มา เริ่มกันเลยนะท่านผู้ชม มาเริ่มกันเลยนะ โอ้มา มา โอ้มาเอาหน่อย มาเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยจากคุณวิจารอบสุดท้ายแล้วมาลุ้นกันสิว่าจะแตกปังหรือเปล่ามา โอ้โหได้หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทกับเงินรางวัลรวมนะคุณพี่จ๋าปังสุดๆไปเลยจ้ามาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อนะคุณพี่จ๋าสี่สิบสี่รอบนี้จะแตกปังหรือเปล่าจะแตกปังหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋ามาเริ่มกันเลยนะคะท่านผู้ชมมา เริ่มกันเลยจ้ะ มา
五条，二条，东园一点红，
มา
二条，东园一点红，
มา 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 โอ้โหแตกโคตรเยอะเงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วท่านผู้ชมจากปังสุดๆจะเงินรางวัล super mega หรือเปล่ามาลุ้นกันสิ โอ้โหได้เงินรางวัลก้อนโตอยู่ที่สองร้อยหกสิบหกบาทจุดห้าสิบสตางค์แตกปังสุดๆหยุดไว้อยู่นะนี้จ้ะมาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อเรานี้จ้ะ ลุ้นกันต่อเรานี้จ้ะ มา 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 สามสิบสามรอบสุดท้ายมาลุ้นกันจะว่าจะแตกปังหรือเปล่านะคะ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงแล้วนะคะเด็กคนไหนที่ต่ำกว่าสิบแปดปีไอ้กบไม่แนะนำให้ทำตามนะคะท่านผู้ชมจ้ะดูเพื่อความสนุกความบันเทิงได้นะคะแต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะท่านผู้ชมจ้ะไม่แนะนำให้ทำตามนะคะท่านผู้ชมจ้ามาลุ้นกันต่อเลยค่ะท่านผู้ชมว่าจะแตกปังแตกฉ่ำหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมจ้ะ มา มา โอ้โหมา ฟรีเกมอีกสักรอบหนึ่งได้หรือเปล่ารอบที่สองกับฟรีเกมจะแตกหรือเปล่ามาลุ้นกันสิมาลุ้นกันสิว่าฟรีเกมจะแตกหรือเปล่ามา ไม่มาเลยท่านผู้ชม
二条。
งงสุดๆมาจากท่านผู้ชมจ้ะ มาจากท่านผู้ชมจ้ะ มา มาจากท่านผู้ชมจ้ะมา มา มา ตรังตังตังตรังตรังตองตองตองตังตรังตรังตังตัง
东园一点红。
มาจากท่านผู้ชมจ้ะ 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 มา มาจากท่านผู้ชม มาจ้ะ อืมอืม แตกเท่าไหร่มา มา มา มาลุ้นกันหน่อยจ้ะท่านผู้ชมจ้ะ โอ้โหเงินรางวัลรวมเราอยู่ที่ แปดเก้าสิบห้าบาทจ้ะคุณผู้ชมจ้ะก็คือได้อยู่ได้อยู่เกือบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ได้ข้าวมื้อหนึ่งเลยค่ะนะคะ เก้าสิบห้าบาทแตกปังสุดๆไปเลยจ้ะท่านผู้ชมจ้ะ มาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อจะฟรีเกมอีกไหมจะมาฟรีเกมนี่เลยมาจริงๆจ้ะท่านผู้ชมจ้ะโอ้โหฟรีเกมมาแล้วนะท่านผู้ชมจ้ะปังสุดๆ มา มา มา
前奏。
มา มา
前奏。五条。
โอ้โหสองสามร้อยหกสิบบาท
二条。
โอ้โหสามร้อยเก้าสิบบาทมาแตกหรือเปล่า
好。
โอ้โหสามพันหกร้อยมา แตกปังสุดๆกับเงินรางวัลก้อนโตนะท่านผู้ชมค่ะปังสุดๆปังสุดๆหยุดไม่อยู่ไปเลยค่ะ มาลุ้นกันสิว่าจะแตกปังหรือเปล่า มา กับเงินรางวัล super mega อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาทแตกปังสุดๆไปเลยนะท่านผู้ชมค่ะ ปังสุดๆไปเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมจ้ะอ่ะ
东园一点红。
มา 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 มา
二条。
มา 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 โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตอบังไอ้กบอยู่ที่ <laughs> ขออภัยค่ะไอ้กบอยู่ที่ มา มาลุ้นกันสิว่าโอ้โหได้เงินรางวัล super mega อยู่ที่สี่ร้อยเออห้าร้อยสี่สิบบาทแตกปังสุดๆไปเลยนะท่านผู้ชมจ้ะมาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อโอ้โหเมื่อหนึ่งแตกแล้วจะมาห้ารอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าจะแตกปังหรือเปล่ามา ลุ้นกันเลยนะท่านผู้ชมจ้ะ
二条。
มา มา
东园一点红。
มา
二条。
มาลุ้นกันเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหเงินรางวัลซุปเปอร์เงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วท่านผู้ชมมาลุ้นกันสิว่าจะแตกเท่าไหร่ โอ้โหได้สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะกับเงินรางวัลก้อนโตนะท่านผู้ชม มา มา สามรอบสุดท้ายมาดูกันสิว่าจะแตกปังหรือเปล่า มา ลุ้นกันต่อเลยนะท่านผู้ชม อือหือมา อืม มา
二条。
อือหือปังสุดๆหยุดนะ หยุดนะ หยุดนะ โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตระวังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบเออห้าสิบแปดบาทแตกปังสุดๆเลยล่ะจ้าคุณพี่จ๋า แตกปังสุดๆไปเลยล่ะคุณพี่จ๋าคลิปนี้ไอ้กบลาไปก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมจ๋าทุนแค่หลักร้อยแตกไปแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ห้าสิบสามบาทแตกปังสุดๆไปเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะคะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบสล็อตด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย